สามจุดสอง ล้าน SME ไทยกำลังเผชิญความท้าทาย การอยู่รอดไม่ใช่แค่การทำกำไร แต่คือการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน รายงานจากธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่ามีผู้ประกอบการขนาดกลาง ขนาดย่อม หรือ SME อยู่ในระบบกว่าประมาณ สามจุดสอง ล้านราย ซึ่งนับว่าเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศเป็นสำคัญ จากผลการรายงานของ UOB ที่สำรวจ SME ไทยกว่า ห้าร้อย บริษัท เป็นจำนวนถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่มองว่าความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญ แต่มีเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่พร้อมจะลงมือทำจริงจังในอีก หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้า ทำไมสัดส่วนของความพร้อมในการลงมือทำจึงน้อย เป็นเพราะอะไร และถ้าหากไม่เริ่มต้นปรับตัวสู่ความยั่งยืน ธุรกิจจะเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันจะสังเกตว่าองค์กรขนาดใหญ่ทั่วโลกจะเริ่มต้นให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องความยั่งยืน หรือ อี เอส จี ในมิติของสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมทั่วโลก การแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน จากการปรับตัวขององค์กรขนาดใหญ่ทั่วโลกที่ปรับสู่แนวทาง อี เอส จี และพัฒนา Low Carbon Value Chain ส่งผลกระทบต่อ SME โดยตรงไม่ว่าจะเป็นเพราะ หนึ่ง SME เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทาน เมื่อบริษัทขนาดใหญ่ขยับและกำหนดกฎเกณฑ์ด้าน อี เอส จี ทำให้ SME ที่เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานต้องปรับตัวเช่นกัน สอง การแข่งขันในตลาดโลก SME ไทยที่ไม่ปรับตัวอาจเสียเปรียบในการแข่งขัน และอาจถูกทดแทนด้วยสินค้าประเภทเดียวกัน ที่มีการปล่อยคาร์บอนที่ต่ำกว่า สาม ต้นทุนและการปรับกระบวนการผลิต การปรับเปลี่ยนสู่กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอาจเพิ่มต้นทุนในระยะสั้น แต่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอดในระยะยาว สี่ โอกาสทางธุรกิจใหม่ การพัฒนา Low Carbon Value Chain อาจสร้างโอกาสใหม่ๆสำหรับ SME ที่สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า การเข้าถึงแหล่งเงินทุน สถาบันการเงินพร้อมให้การสนับสนุน SME ในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจสู่ความยั่งยืน นั่นจึงทำให้การดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน สร้างการเติบโตอย่างสมดุลทั้งทางด้านเศรษฐกิจของบริษัท ความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขในสังคม โดยไม่ได้หวังผลระยะสั้น แต่เน้นผลระยะยาวในอนาคต แล้ว SME ไทยพร้อมเริ่มต้นแค่ไหน จากผลสำรวจ UOB Business Outlook Study สองพันยี่สิบสี่ พบว่า SME ส่วนใหญ่ทราบว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ยังไม่สามารถเริ่มต้นจัดการด้านความยั่งยืนได้ทั้งหมด จากข้อจำกัดหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความยั่งยืน ความกังวลที่ต้นทุนอาจสูงขึ้น หรือการขาดการสนับสนุนทางการเงิน วันนี้ UOB มีตัวช่วยสำหรับ SME ให้เริ่มต้นเส้นทางความยั่งยืนของธุรกิจตัวเองได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย UOB Sustainability Compass เครื่องมือออนไลน์สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการตรวจสอบว่าธุรกิจของตนอยู่ในจุดไหนในเรื่องของความยั่งยืน เพียงตอบแบบสอบถามออนไลน์ สิบสี่ ข้อ โดย SME จะได้รับรายงานที่มาพร้อมกับแนวทางการปฏิบัติ ที่จะช่วยให้ธุรกิจสามารถปรับแผนให้สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความยั่งยืน โดยเฉพาะในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อม เปรียบเหมือนว่าธุรกิจได้รับคำแนะนำจากบริษัทที่ปรึกษาในเรื่องจุดเริ่มต้นของการทำเรื่องความยั่งยืนได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย โดยธุรกิจที่เริ่มก่อนก็จะได้เปรียบทางการแข่งขันทางธุรกิจมากกว่าอีกด้วย นับเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันผู้ประกอบธุรกิจ SME ให้ได้มีโอกาสเริ่มต้น และเตรียมความพร้อมความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจสู่ความยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสให้ธุรกิจ SME ได้รับการสนับสนุนและเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากยิ่งขึ้น โดยไม่ขัดแย้งกับแนวคิดในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยสามารถพัฒนาธุรกิจได้อย่างยั่งยืน การปรับตัวเข้าสู่ความยั่งยืนอาจสร้างภาระให้กับ SME ในช่วงแรก แต่ถ้าหากเริ่มวันนี้ก็จะสามารถสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และการเติบโตในระยะยาว